เรือนจำกลางเขาบินนะครับก็เป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุด มีอาคารซูเปอร์แม็กอาคารสำหรับคุมขังผู้ต้องขังที่มีพฤติกรรมยากต่อการคุมขัง พฤติกรรมดื้อด้านหรือว่าผิดระเบียบวินัยของทางเรือนจำก็จะย้ายมาไว้ที่เรือนจำกลางเขาบิน ซึ่งจะไม่มีนักโทษที่ศาลตัดสินและเข้าเขาบินเลยไม่มีเขาบินจะเป็นเรือนจำที่รับย้ายจากเรือนจำอื่นเท่านั้น พอมาอยู่เขาบินสองปีเนี่ยผ่านมาตรการของเราแล้วเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมในการพัฒนาผู้ต้องขังด้วย ทั้งกรมราชทัณฑ์ทั้งผู้บริหารท่านผู้บัญชาการก็เห็นความสำคัญเรื่องการพัฒนาปัจจุบันนี้นะครับเรามีนักเรียนกศนอยู่เกือบสองร้อยคนมีนักเรียนมสทอยู่แปดสิบกว่าคนปวชปวสที่เราทำ เอ็ม โอ ยู ล่าสุดกับวิทยาลัยการอาชีพปากท่อเนี่ยมีอยู่สองร้อยกว่าคนสอนพวกช่างยนต์ช่างไฟแล้วก็คอมพิวเตอร์ซึ่งอาจารย์จากวิไลเขามาสอนแค่อาทิตย์ละวันเราเคยเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์มาก่อนเราก็ทำการเบิกจากแดนมาแล้วก็มาสอนพิเศษเพิ่มเติมให้กับนักเรียนครับก็เราจะมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องการถ่ายทำตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้ ก็มีบางคนที่เคยทำงานร่วมกับเราออกไปเขาไปเป็นยูทูบเบอร์ เราไม่ได้มองว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เขาเป็นนักโทษเรามองว่าเขาคือผู้ที่สามารถพัฒนาได้คนที่มีความสามารถเยอะแยะเลย ในเรือนจำเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านงานฝีมือด้านการแกะรองเท้าการวาดรูปสำคัญคือโอกาส
ถึงแม้ว่าเราจะย้อนเวลาไม่ได้ แต่เราก็มีความสุขกับเวลาที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ครับ Time Machine ครับ
เราทำอย่างต่อเนื่องเช่นการประกวดร้องเพลงการแต่งเพลงแล้วเราก็ทำเป็นวงดนตรีของเราขึ้นมาแค่เราประกวดนักร้องคนสมัครมาห้าสิบกว่าคน เราใช้ระยะเวลาในการประกวดอยู่สามเดือน
ที่จะย้อนเวลากลับไป วันที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย
จนได้นักร้องที่ มีคุณภาพครับมีการแต่งเพลงการร้องเพลงตามแดนต่างๆด้วยครับเพื่อให้ผู้ต้องขังเขาผ่อนคลายในช่วงโควิดถ่ายทำมิวสิกลงทาง YouTube เครือข่าย To Be Number One ของจังหวัดราชบุรีผลตอบรับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมานะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าผู้ต้องขังเขาบินไม่ไม่ได้มีแค่ความโหดร้ายไม่ได้มีแค่ระเบียบวินัยเรื่องดีๆของเขามีเยอะแยะ
เพราะฟ้ายังเมตตาส่องแสงทองลงมาช่วยชี้แนะนำพาให้ฉันพบทางสว่างพบจุดหมาย
ชื่อวง เค บี Band เขาบินครับมีแต่งเพลงครับเพลงล่าสุดก็คือเพลงอดีตสะท้อนให้ เขาเห็นว่าถึงแม้เขาออกไปเนี่ยสังคมอาจจะมองเขาว่าเป็นนักโทษผ่านเรือนจำมาแต่ว่ายังมีคนที่เห็นคุณค่าของเขาก็คือคุณแม่ แล้วก็โครงการต่างๆที่เขาได้รับการฝึกอบรมข้างในเนี่ยกล่อมเกลาพัฒนาจิตใจของเขาในทางที่ดีขึ้น
นั้นรวมกันเป็นหนึ่งเดี
ชีวิตที่ผ่านมารู้ดีว่าเคยผิดพลาดจนไม่อยากจะได้อะไรเอาแต่เสียใจอยู่ซ้ำซากท้อแท้
ยว
ส่วนของกรมราชทัณฑ์เนี่ยขอขอบคุณโครงการต่างๆ ที่ส่งมาให้กับเรือนจำเป็นโปรแกรมเป็นโอกาสต่างๆครับที่ที่ให้เขาได้พัฒนาตัวเองได้มีจุดหมายของชีวิตเมื่อออกไปได้เขาเองมีคุณค่าในตัวเองนะ เขาไม่ดูถูกตัวเองว่าออกไปประกอบอาชีพไปทำมาหากินอะไรผู้ต้องขังที่ออกจากเขาบินไปหลายๆคน เขาผ่านการฝึกอบรมมาเขาพร้อมมีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพอยากให้สังคมให้ให้โอกาสเขา มันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆของเราครับเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถมีความคิด มี mindset มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ที่มาอยู่กับเราได้รับความรู้ต่างๆออกไปแล้วเขาไปสามารถประกอบอาชีพได้บางคนก่อนจะปล่อยตัวเนี่ยเขาคุยว่าผมรู้แล้วว่าผมจะเดินทางไปยังไง ผมเห็นคุณค่าของผมแล้ว ออกไปผมจะไปเดินทางเส้นไหน ผมไม่จำเป็นต้องกลับมาอยู่ในใช้ชีวิตอยู่ในนี้แล้วก็ ค่อนข้างตื้นตันครับตื้นตันแล้วก็ ยินดีกับผู้ต้องขังที่เขาปล่อยตัวไปและไปประกอบอาชีพต่างๆสุจริต ภูมิใจ